อรุณสวัสดิ์ยามเช้าทุกท่านนะครับ ขณะนี้ผมก็นั่งรอนะครับการเข้าร้านนะครับ ในฐานะของการเป็นลูกจ้างนะฮะร้านวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งในสัตหีบนะครับ มีน้องคนหนึ่งนะฮะผมเองอยากจะสนับสนุนนะครับ ถ้าเขาต้องการนะฮะ อยากจะสนับสนุนให้เขาได้เป็นเถ้าแก่หรือผู้ประกอบการมากเลยนะครับ เขาจะได้มีช่วงชีวิตหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบคนรวยนะฮะ <laughs> ผมเองเคยผ่านช่วงชีวิตแบบนั้นมาแล้วนะครับ การใช้ชีวิตแบบคนรวยก็คือการมีอิสระนะครับ มีอิสระในการ เวลาในเรื่องของเวลาก็คือว่า ถ้าคุณวางระบบงานอะไรไว้หมดแล้วเนี่ย คุณจะมาทำงานหรือไม่มาทำงานก็ได้นะครับ ผมก็ใช้ช่วงเวลานั้นนะฮะ ช่วงเวลาที่ผม วางระบบแล้วนะครับ ผมก็ใช้เวลานั้นในการศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้สิ่งที่น้องคนนี้ต้องทราบนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นมาเป็น คนรวยหรือเป็นเศรษฐีเนี่ย มีเรื่องที่จะต้องพิจารณาในหลายประเด็นรอบด้านเลยทีเดียวนะครับ เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ของเมืองนะฮะ อย่างเมืองสัตหีบเนี่ยนะครับ จะมีแหล่งรายได้มาจากทางไหนบ้างนะครับ เช่นตระกูลคนรวยนะฮะต่างๆนะครับ มีตระกูลไหนบ้าง หรือจะไม่หาเงินจากแหล่งรายได้ในเมืองสัตหีบ แต่หาเงินจากแหล่งรายได้เมืองใกล้เคียงคือพัทยา ก็จะต้องดูว่า แหล่งรายได้เงินนะฮะใกล้เคียงที่มาจากพัทยานะฮะ มีแหล่งรายได้จากไหนบ้างนะฮะ จากจีน จากรัสเซียอะไรแบบนี้ ต้องพิจารณาภูมิรัฐศาสตร์ หรือ จะหาแหล่งรายได้ที่มาของทางการเงินนะฮะจากระบบออนไลน์ก็คือว่า ไม่เกี่ยวกับ ภูมิรัฐศาสตร์ของเมืองนะฮะ อยู่เมืองเล็กๆ อยู่ ลำปางนะครับ อยู่เมืองแพร่อะไรเงี้ย ก็สามารถหาเงินได้ เพราะว่าลูกค้าคือคนทั้งประเทศแบบนี้นะฮะ น้องเขาก็จะต้องพิจารณาเรื่องนี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ผมเองเคยทำได้นะฮะ เคยทำได้คือเป็นลูกจ้าง นะครับของเจ้านายนะ เป็นลูกจ้างของเจ้านาย แล้วก็ทำ ธุรกิจส่วนตัวไปด้วย ทำกิจการส่วนตัวไปด้วยนะครับ จนสามารถขยับให้ตัวเองเนี่ยนะครับ มาเป็นเขาเรียกว่า มาเป็นคนที่เจ้านายนะฮะ ให้เกียรตินะฮะ เป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมธุรกิจแน่ เจ้านายก็เชิญไปกินข้าวร่วมโต๊ะด้วยอะไรด้วยอะไรแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมไม่ได้เป็นเศรษฐีจริง เศรษฐีจริงหมายถึงว่านะฮะในต่างจังหวัดเนี่ยเศรษฐีจริงคุณจะต้องเป็นคนที่มีพื้นฐาน background เป็นลูกคนรวยนะฮะลูกคนรวย อันนี้สำคัญมากนะฮะก็คือการมีครอบครัวรวยพ่อแม่รวยนะฮะ พ่อแม่และครอบครัวของคุณมีทรัพย์สินตั้งแต่สิบล้านถึงร้อยล้านขึ้นไปในเมืองเมืองนั้นนะครับ สำคัญมากต่อการทำธุรกิจเนื่องจากว่า เอ่อเวลาคุณมีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดเนี่ยพ่อแม่สามารถช่วยได้นะฮะหนึ่งล้านบาทสิบล้านบาทอะไรประมาณนี้ช่วยคุณได้คุณก็สามารถนำพาธุรกิจของคุณให้ผ่านพ้นอะไรไปได้ ก็ อยากจะลุ้นน้องคนนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะ อยากเป็นคนร่ำรวยหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้ เขาเริ่มที่จะเห็นคุณค่าของเวลาของเขาแล้วนะฮะ เริ่มที่จะเห็นคุณค่าของเวลาของเขาแล้วว่า เวลาของเขาเนี่ยนะครับในแต่ละชั่วโมงเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าการเป็นลูกจ้างนะครับอันนี้คือ อาการแรกนะฮะ <laughs> อาการแรกของคนที่เริ่มที่จะคิดทำธุรกิจด้วยตัวเองจะมีอาการแบบนี้ฮะ ก็คือสมัยก่อนผมยกตัวอย่างอย่างสมัยก่อนเนี่ย ผมทำสปอตโฆษณานะฮะตัวหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยสปอตโฆษณาตัวละ สามพัน สี่พัน นะฮะ ผมเองได้เงินเดือน แปดพัน บาทอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ทำสปอตโฆษณาให้ที่จ้างผมเนี่ยนะฮะตกวันละสองตัววันละสามตัว เฉลี่ยอย่างน้อยวันละตัวเนี่ยนะฮะถ้าผมออกไปทำเองนะฮะผมก็เริ่มคิดละออกไปทำเองได้ตัวละ สามพัน อ่ะ สองพัน ก็ได้อ่าได้ตัวละ สองพันห้าร้อย ผมทำงานเพียงแค่วันละหนึ่งตัวนะฮะหนึ่งตัวทำงานวันละชั่วโมงอ่าวันละ สองสาม ชั่วโมง ผมได้แล้ว สองพันห้าร้อย อะไรแบบนี้แล้วผมก็ทำได้จริงๆนะฮะทำได้จริงๆสมัยก่อนวงการวิทยุยังเฟื่องฟูอยู่นะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยต้องพิจารณาในหลายด้านสำหรับใครที่จะเป็นคนรวย เรื่องของอ่า disruption เรื่องของอะไรที่เปลี่ยนไปเรื่องของคู่แข่งเรื่องของอะไรมากมายนะฮะแต่ถ้าน้องเขายังเขาเรียกว่าไม่อยากเสี่ยงนะฮะยังยินดี ที่จะเป็นลูกจ้างอยู่นะฮะเป็นลูกจ้างธรรมดาอยู่ก็ เขาก็จะได้เขาก็จะต้องมีอีกมุมหนึ่งในการคิดนะครับก็คือมีความสุขกับงานที่ทำนี่แหละ แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปเครียดมาก การเป็นลูกจ้างนี่ไม่ต้องแบกภาระนะฮะไม่ต้องมีความรับผิดชอบมากนะฮะไม่ต้องวางกลยุทธ์ไม่ต้องอะไรเลย ก็คือมาทำงานนะฮะมาทำงานแปดโมงเช้า เลิกงานหกโมงเย็นนะฮะเลิกงานเสร็จอาบน้ำนอนนะฮะดู Netflix ดูอะไรอาบน้ำนอนอย่างผมไม่ดูอะไรเลย เลิกงานเสร็จนะฮะอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนเลยนะฮะชีวิตไม่ต้องคิดอะไรมากการเป็นลูกจ้างก็จะดีแบบนี้การเป็นลูกจ้างจะเหมือนกับนกในกรงที่มีคนเอาอาหารให้ตลอดเวลานะฮะก็คือมีเงินออกทุกเดือนนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนแมวเหมือนสุนัขที่เจ้าของเขาเลี้ยงไว้นะครับ <laughs> การเป็นลูกจ้างดีแบบนี้ แต่การออกไปข้างนอกเนี่ยนะฮะไปเป็นเถ้าแก่เองเหมือนหมาล่าเนื้อนะฮะเหมือนเสือเหมือนสิงโตนะฮะคุณมีเกียรติมีอะไรก็จริงนะครับแต่ว่าคุณต้องเหนื่อยนะฮะคุณต้องเหนื่อยต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องเครียดนะครับ แล้วก็ เศรษฐีในชุมชนก็มีเศรษฐีหลายระดับนะฮะเศรษฐีระดับที่เป็นคหบดีตระกูลมายาวนานก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งเศรษฐีใหม่ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งโอ้รายละเอียดเยอะแยะว่างๆจะเล่าให้ฟังอ่ะวันนี้เดี๋ยวเข้าไปทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับ